สวัสดีจ้า สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง Channel นะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 8 พฤศจิกายน 2568 อยู่ที่หน้าบ้าน ตอนนี้เที่ยงแล้ว ฝนยังตกรินปอยๆ อยู่นะคะ ทางใดฝนตกแน่ค่ะ เนาะ ทางบ้านแม่น้องคำแพงตกบ่แฮง แต่ว่ามันตกรินนะคะ ปอยๆ ตั้งแต่เมื่อวานนี้เนาะ บรรยากาศน่านอนจังเลย คลิปนี้แม่น้องคำแพงจะมีแนวทางรัฐบาลไทยงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2568 ของพ่อเกรียงนะคะ ชุดบนคัดให้มาแล้ว ชุดล่างก็คัดให้มาแล้วนะคะ นี่ค่ะ ฝนตกเนาะ จะไปทุ่งนาก็ไปบ่ได้ค่ะ จะไปเอาบรรยากาศที่ทุ่งนากะ ฝนตกปอยๆ แฮงแน่ ค่อยแน่ แฮงแน่ ค่อยแน่ อยู่นี่ล่ะเนาะ ค่ะ ผู้ใดมัก ผู้ใดชอบแนวทางของพ่อเกรียง ชุดบน ชุดล่าง เลขวิ่งแม่นๆ และหลักหน่วย หลักสิบนะคะ มีครบให้ FC ทั้งช่องเลือกเอา แต่ว่าตัวจับคู่เนาะ พ่อก็จับคู่เน้นมาให้แล้วเนาะ ฝาก FC ทั้งช่องเบิ่งพิจารณาก่อนเสี่ยงซื้อ ทุกๆ ตัวเลขที่แม่เพ็ญเอามานำเสนอให้กับ FC ทั้งช่อง ก็ให้เพื่อเอาไปเป็นแนวทางกันเด้อจ้าเนาะ มีสิทธิ์เข้าและมีสิทธิ์หลุด บ่ว่าจะเป็นแนวทางฮานอย ลาวพัฒนา หรือว่ารัฐบาลไทยเนาะ ทุกเซียนทุกอาจารย์มีสิทธิ์เข้าและมีสิทธิ์หลุด ส่วนตัวเลขติดสามตัวนะคะ หรือว่าซื้อเลขไม่ติดสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวยของอาจารย์ไสว เดี๋ยวแม่เพ็ญตามให้เป็นคลิปหน้าเนาะค่ะ ว่าเพิ่นจะส่งมาให้บ่ เพราะว่าแม่เพ็ญขอไปแล้ว ยังบ่เห็นเพิ่นตอบมาอยู่เนาะค่ะ FC อ่ะ เดี๋ยวแม่เพ็ญจะพา FC ทั้งช่องเข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางของพ่อเกรียงนำกันในบ้านเนาะ เลขติดของอาจารย์ไสวนะ ปี 68 นี้ ยังบ่หลุด หลุดสามงวด นอกนั้นเข้าหมดนะคะ FC บางเทื่อกะสามตัวมานำกัน บางเทื่อกะสามตัวมาทั้งบนมาทั้งล่าง คืองวดวันที่ 1 พฤศจิกายนเนาะ แม่เพ็ญว่าแล้วระวังเลขติดมาด้วยกัน บางทีมานำกันบนล่างเลย แม่นอีหลีเนาะ เพิ่นให้ 789 นะคะ ล่างออก 87 บนออก 98 นะคะ FC เพิ่นจับคู่โค้งสุดท้ายให้ก็เข้าทั้งบนและล่าง เพิ่นเน้น 87 ให้นะคะ เลขก็ออก 87 ล่างเนาะ งวดนี้มาลุ้นกันต่อว่าอาจารย์ไสวจะได้เลขติดตัวใดแน่มาฝากมาต้อนเฮาเนาะ ค่ะ น้อยสุดจะหลุดเนาะค่ะ ส่วนมากเข้าแล้วก็มานำกันเนาะ บางเทื่อก็มานำกันสามตัวบนเลยนะคะ FC อ่ะ แล้วก็ผู้ใดอยากได้แนวทางของอาจารย์ใด สำนักใด ให้คอมเมนต์ใต้คลิปมาบอก เดี๋ยวแม่เพ็ญตามให้นะคะ บ่ว่าจะเป็นแนวทางหยังก็แต่เนาะ ผู้ใดมักลาวก็ขอลาวมา ผู้ใดมักฮานอยก็ขอฮานอยมา หรือว่าผู้ใดมักรัฐบาลไทยก็ขอรัฐบาลไทยมา แม่เพ็ญจะตามให้เด้อจ้าเนาะ อ่ะ พุ้นนะ ทั้งนก นกกระบินเล่นน้ำฝน บรรยากาศดีแฮง เป็นบรรยากาศแบบนี้เนาะ ไปนอนทุ่งนาลมพัดวิววิววิว เย็นสบาย อ่ะ ไปเบิ่งตัวเลขนำกันค่ะว่าวันนี้ชุดบนของพ่อเกรียงจะได้ตัวใดมาฝาก แล้วก็ชุดล่างเนาะ เพิ่นจะเน้นตัวใดให้เฮานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ มาค่ะ ก่อนจะเข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางของพ่อเกรียง แม่น้องคำแพงก็จะเอาของเขาฝากมาเนาะ มาของทุกสำนักที่ลงคลิปไปแล้ว แม่เพ็ญจะเอามาทวนคืนให้เอฟซีทั้งช่องอีกครั้งก่อนเนาะค่ะ ค่อยเข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางของพ่อเกรียงกันเด้อจ้ะ รัฐบาลไทย งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2568 ของเขาฝากมา ให้วิ่งรูดมาเด่นที่ 6 กับ 7 บนล่างนะคะ ชุด 3 ตัวบนให้มา 766 แล้วก็ 677 2 ตัวบนล่างให้มา 66 76 67 แล้วก็ 77 นะคะ ให้ระวังเบิ้ลนะคะ เพิ่นว่างวดนี้เนาะ นี่ค่ะ แม่เพ็ญได้ลงคลิปไปแล้วเนาะ ก็เอามาทวนคืนให้เบิ่ง แล้วก็ของหลวงตา หลวงตาก็ให้มาวิ่งรูด 7 กับ 8 นะคะ บนล่างชุด 3 ตัวบนก็จะเป็น 878 789 แล้วก็ 2 ตัวบนล่างมี 78 88 79 89 ก็ติดเบิ้ลคือกันนะคะ ส่วนของตาปากน้ำโพให้วิ่งรูด 5 กับ 8 บนล่าง ชุด 3 ตัวบน 585 852 ชุด 2 ตัวบนล่างมี 52 82 55 85 ของตาปากน้ำโพก็ติดเบิ้ลเช่นกันนะคะ ส่วนของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์ให้มาบนวิ่ง 6 เม็ดเดียวนะคะ 3 ตัวบน 016 867 786 นะคะ แล้วก็ 2 ตัวบนให้ 16 67 86 นะคะ แล้วก็ล่างให้วิ่งรูดเด่น 8 เม็ดเดียว จับคู่ชุด 2 ตัวล่าง 80 82 แล้วก็ 83 นะคะ เดี๋ยวรอโค้งสุดท้ายเนาะ อาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์จะ <coughs> เน้นมาให้อีกครั้งนะคะ ส่วนของอาจารย์เล็กสุขสวัสดิ์นะคะ เลขชุดบนเนาะ บนวิ่ง 9 เม็ดเดียวค่ะ หลักร้อยมี 4 5 6 นะคะ เลขติดหลัก 10 หลักหน่วยนะคะ ก็จะมี 0 1 2 3 เนาะ ก็เพิ่นจับคู่มาให้สี่คู่ค่ะ สี่ชุดบนนะคะ FC บนอย่างเดียวเด้อ 90 91 92 93 เพิ่นเน้นที่ 91 19 ให้นะคะเนาะ สี่คู่นี้กลับด้วยบนอย่างเดียวนะคะ ของอาจารย์เสรีเนาะ วิ่งรูดบนล่างเด่น 7 เม็ดเดียว งวดที่แล้วให้ 7 กับ 8 เนาะ ก็มาเพิ่นจับคู่ให้ 87 นะคะ ก็เข้าที่ 87 ล่างเนาะ เพิ่นให้มาหกคู่งวดที่แล้วเนาะ เข้าที่ 87 ล่างค่ะ งวดนี้ให้วิ่งรูด 7 เม็ดเดียว จับคู่ให้ชุดสองตัวบนล่าง 17 07 57 กลับด้วยนะคะ แล้วก็สามตัวบน 757 เม็ดเดียวนะคะ ของอาจารย์เสรีงวดนี้เนาะ มาค่ะ มาเบิ่งของพ่อเกรียงงวดที่ผ่านมา นี่ค่ะ ให้วิ่งรูดล่างเด่น 2 รอง 0 ตัววิ่งตัวรูดหลุดนะคะ หลัก 10 ให้มา 5 กับ 8 มี 5 8 9 หลัก 10 เนาะค่ะ มาที่ 8 หลักหน่วย 0 2 3 หลุดนะคะ ก็เข้าแค่หลัก 10 นะคะ หลักหน่วยหลุด วิ่งรูดหลุดนะคะ ของพ่อเกรียงล่างงวดที่แล้ว ส่วนชุดบน พ่อให้วิ่งรูดเด่น 5 กับ 4 ก็หลุดเหมือนกัน หลัก 10 บนให้ 6 5 4 บ่มา หลักหน่วยบนให้ 8 1 3 4 มาที่ 8 นะคะ นี่ค่ะ เข้าแค่หลักหน่วยนะคะ ของพ่อเกรียงชุดบน มาเอาตัวเลขงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2568 ของพ่อเกรียงชุดล่างงวดนี้ พ่อให้วิ่งรูดเด่นที่ 6 กับ 8 นะคะ จับหลัก 10 หลัก 10 ล่างมี 0 1 3 4 หลักหน่วยล่างมี 6 7 8 เนาะ เพิ่นยังบ่ทันเน้นให้เทื่อหลักหน่วยหลัก 10 นะคะ รอโค้งสุดท้ายอีกครั้งเนาะ ส่วนจับคู่เต็มชุดก็จะมี 06 08 16 18 36 38 46 48 เน้นให้ห้าคู่ก่อนนะคะ ก็คือ 08 16 18 36 กับ 38 นะคะ อันนี้เป็นชุดล่างของพ่อเกรียงงวดนี้เนาะ หลัก 10 หลักหน่วย ผู้ใดมักตัวใดชอบตัวใดก็เบิ่งเอาพิจารณาเอาเนาะค่ะ นี่ค่ะ ส่วนงวดที่ผ่านมาของพ่อเกรียงหลัก 10 เข้าที่ 8 นะคะ หลักหน่วยหลุด วิ่งรูดหลุดนะคะ งวดนี้วิ่งล่างอย่างเดียว 6 กับ 8 หลัก 10 ล่างมี 0 1 3 4 หลักหน่วยล่างมี 6 7 8 จับคู่เน้นไปที่ 08 16 18 36 38 รองก็จะเป็น 06 46 และ 48 นะคะ อันนี้เป็นชุดล่างเนาะ มาเบิ่งชุดบนค่ะ ส่วนชุดบนของพ่อเกรียง บนอย่างเดียววิ่ง 5 กับ 6 นะคะ หลักร้อยสูตร 1 มี 0 5 6 สูตรที่ 2 มี 6 8 2 ชนกันที่ 6 นะคะ สองสูตร หลักร้อยชนกันที่ 6 ค่ะ พ่อว่าเนาะ แล้วก็หลัก 10 บนมี 5 กับ 6 หลักหน่วยบนมี 2 3 4 จับคู่ชุดสองตัวบนมี 53 54 62 63 แล้วก็ 52 เน้นวงกลมให้ 53 54 62 และ 63 นะคะ ส่วนสามตัวบน 653 663 654 นะคะ อันนี้เป็นชุดบนของพ่อเกรียงงวดนี้ งวดที่ผ่านมา วิ่งรูดบนอย่างเดียวหลุด หลัก 10 หลุดนะคะ มาแค่หลักหน่วย 8 นะคะ 8 มาหลักหน่วยเนาะ หลักหน่วยเข้าที่ 8 ส่วนงวดนี้ให้มาวิ่งรูดบนอย่างเดียว 5 กับ 6 หลักร้อยสองสูตรชนกันที่ 6 นะคะ หลัก 10 5 กับ 6 หลักหน่วยมี 2 3 4 จับคู่ชุดเน้นสองตัวบน 53 54 62 63 แล้วก็กัน 52 ส่วนชุดสามตัวบนมี 653 663 แล้วก็ 654 นะคะ เอฟซีทั้งช่องแคปหน้าจอเอาของพ่อเกรียงนะคะ ชุดบนชุดล่างนะคะ รัฐบาลไทยงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2568 นะคะ ผู้ใดมักตัวใดชอบตัวใด หรือว่ามีเลขในใจก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปมาแลกเปลี่ยนแนวทางกันได้เนาะค่ะ แบ่งปันกันไปนะคะ เอฟซี คลิปนี้แม่เพ็ญก็ขออวยพรให้เอฟซีทั้งช่อง ผู้ใดมักตัวใดชอบตัวใดไปหาหยิบซื้อลอตเตอรี่ไว้ก็ขอให้ถูกรางวัลกันนะคะ คลิปนี้แม่เพ็ญก็จะขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ